สวัสดีครับ วันนี้มา รีแอคชั่น Mortal Kombat สอง นะ Mortal Kombat ภาคแรกมีตัวละครที่ไม่ใช่อยู่ในเกมนะ เกมนี้ยุคผมเลยผมเคยเล่นนิดๆนะครับ แต่เป็นคนที่ไม่ได้ติดเกมไงก็เลยแบบ เล่นกับเพื่อนนิดๆหน่อยๆนะ ก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าหนังเนี่ยมีตัวละครอะไรที่มันน่าสนใจ แต่เคยดูตอนที่เป็นหนัง ในปี ยุคซองคอร์แวนเดมแสดงนะ ทั้งสองภาคเลย ภาคแรกนี่พอไปวัดไปวาอยู่ พอดูได้แอคชั่นแต่ภาคสองนี่ดูไม่รู้เรื่องมันเป็นเกี่ยวกับ จากมิติต่างๆหรืออะไรเงี้ย นะ พอมาปีก่อนประมาณสองสามปีไหมภาคแรกในชุดนี้ ที่มีฮิโรยุกิซานาดะแสดงใช่ไหม ตัวนี้นี่ชอบเลย ถึงมันจะ เอ่อ มันยังไม่เห็นทัวร์นาเมนต์ สำคัญคือทัวร์นาเมนต์นะครับ ของ Mortal Kombat นี่ มันยังไม่เห็นตัวนั้นเท่าไหร่ เรามาดูภาคสองมันจะเป็นยังไง ตัวละครที่เขาสร้างขึ้นใหม่ตัวตัวพระเอก จากภาคแรก มันจะ มีบทบาทมากน้อยแค่ไหนนะเรามาดูกัน พร้อมกันเลยมา
Uno mas, thanks.
โอ้โหคาร์ลเออร์บาน
You're Johnny Cage.
เปิดตัว
I loved Citizen Cage when I was a kid.
เคส
Thanks, man. I appreciate it.
They should do a reboot.
Nobody wants that. That went out in the nineties.
ดาราจอห์นนี่เคจ
Johnny Cage, you have been chosen to fight. Tell me you're not some crazy fans. How are you doing that?
Are you coming or what?
เป็นดาราจะไปสู้ยังไง
Where the hell am I?
It's a fighting tournament. To the death.
That's gotta be against the rules. Can't just go around killing people.
โอ้เด่นเลยหรือเปล่าเนี่ย
It's called Mortal Kombat for a reason.
This is a war for the fate of your world. You guys in or what? I'm not some champion. I don't have transformer arms or shoot lightning bolts.
ใช่พระเอกจากภาคแรกเมื่อกี้ แป๊บๆ
This has got nothing to do with me. I'm an actor.
I find you annoying.
Not the face.
โอ้โห ใช่คาร์ลเออร์วาน ตีลังกาขนาดนั้น
It's time
ฮิโรยุกิมาอีก
to become the hero
ยังไม่ตาย
you were meant to be. All right, you big ugly freak.
คน
It's showtime.
เสื้อขาวข้างหลังยังมาอยู่ จากภาคแรก ไม่ชื่อไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ โอ้โห
Only the strong survive.
ภาคที่แล้วคนบ่น ไม่ค่อยมีทัวร์นาเมนต์รอบนี้จัดเน้นๆ
Are you kidding me? You don't have any pounds? Just incredibly handsome.
ไม่มีพลังอะไรก็เป็นดารา ผมบอกตรงนะ ภาคนี้ แฟนๆบ่นภาคที่แล้วว่ามันไม่มีทัวร์นาเมนต์ ไม่สะใจ ภาคนี้จัดให้เลย ตอนต้น ตอนปลายตอนท้ายอ่ะมันมีอะไรอ่ะ end credit ไหม ที่เหมือนกับเป็น หนังสือหรือเปล่า นะครับ จอห์นนี่เคจ กำลังซ้อมมวยหรือเปล่าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะผิดขออภัย รู้สึกว่าเขาปูจอห์นนี่เคจมา มาจริงๆแถมมาเป็นตัวเด่นด้วย จอห์นนี่เคจล้วนๆเลยรู้สึกเป็นพระเอกด้วย สำคัญพระเอกภาคแรกหายไปไหน อืม หรือว่าโดนตำหนิก็เลยเอาออกซะเลย อย่างตำหนิเรื่องทัวร์นาเมนต์รอบนี้ก็เอามาซะเลย จัดให้แฟนๆเลย คาดหวังความมันได้เลยพี่น้อง ดีโรยุกิกลับมา น่าจะเป็นการแก้แค้นที่ไม่เกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ผมว่า นี่อันนี้คาดเดานะ ถ้าพี่กอไป แฟนๆเกมผมว่าเขาคล้ายๆ service แฟน เหมือนกับพวกการ์ตูนพวกอะไรที่เขาทำเกมออกมาแล้วอย่างมันมันประสบความสำเร็จหรือมัน ทำตามเกมเลยอย่าง Minecraft อย่างเงี้ย ไม่ต้องมีดัดแปลงอะไรมากมายเอาตามเกมล้วนๆอย่าง อะไรอ่ะ Lilo Stitch เนี่ย เอาตามต้นฉบับเลย คือแฟนๆเขาอยากดูแบบนั้นจัดให้เลยเหมือนกันเลยผมว่าตัวนี้ ภาคนี้ ถ้ามันไม่แย่นะทำออกมาแล้วไม่แย่มากนะ คนต้องติดตามแน่ๆผมว่าต้องฟื้นคืนชีพ หนัง Mortal Kombat หนังจากเกมเรื่องนี้แน่ๆเพราะหนังจากเกมเริ่มมารู้สึกว่านะครับ เรามาดูนะตุลาคม ว่ามันจะเป็นไปตามที่คาดเดาไหม เกิดผมว่า ทำเงินชัวร์ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ผู้ใดใจบันเทิงไว้ด้วยสวัสดีครับ